เพื่อนเพื่อน เจร้ายจุง
เฮ้ยวิเชียร
เดี๋ยว
มัวเนี่ย motion sensor
เฮ้ยผมแล้วแล้วคุณ
เอา
ก็แปดสิบดอลลาร์
แล้ว
เอา
แล้ว
เอาไปหนึ่งอันถ้วน
คุณเอาไปแค่นี้เอาไปเอาไปหนึ่งอันแล้วแบบคุณคุณแบบบอกโคตรจนมึงดูเอาของที่กูเอาไป
เอาก็คุณคุณเดอะแบกอ่ะ คุณก็ต้องแบบรับผิดชอบไง
เออวิเชียร
ไม่ได้ใช้เลยว่ะ
อืม
อันนี้โหมด nightmare นะเว้ยก็คือผีจะให้แค่สองหลักฐาน
ได้เลยมึงจะไม่เห็นกูอยู่นั่นแหละ
คือหลักฐานที่สามเราจะไม่รู้
กูจะวิ่งหนีก่อนเลย
มีกระดูกในห้องน้ำขออุ้ยใครมันโยนอะไรใส่เรา
รวมภาพ รวมภาพสีสีจิ้งผิง
กระดูกในห้อง ห้องน้ำนี้อะถ่ายรูปหน่อย
ไม่มีกล้อง
โดนผีโยนของใส่แล้ว
นั่นน่ะสิ ผีห้องน้ำเหรอ
Korea Hall Korea Hall อุ๊ย อี เอ็ม เอฟ ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า
ฟิลไม่อยู่ห้องใต้ดินน่ะ
เว็บขึ้นที่ไหนอ่ะ
เนี่ยกลางบ้านเลย
ฟิลไม่อยู่ห้องใต้ดินค่ะ เอ้ย เมื่อกี้สี่เหรอ
เป็นผีแถวนี้
ฮัลโหล
เมื่อกี้สี่เหรอ
เปิดฟิลไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหล
อ้าวเหรอ
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว จะเอาเราอีกแล้วเฮ้ยเป็นชีเหรอสี่ไม่มี
กล้องถ่ายรูปปะกล้องถ่ายรูปปะ
อี เอฟ
เมื่อกี้มันโชว์ yourself เฉย
Korea Hall
โอ้เนี่ย ตรงตรงที่มันเราโดนโยนของใส่คือตรงนี้เว้ย
Korea Hall
เมื่อกี้
เฮ้ยห้องน้ำเหรอ
ไม่ห้องน้ำห้องน้ำ
เอาเอา thermal มา
เล
ห้องน้ำ
วางเอา
เวลห้า
เดี๋ยวห้องน้ำเอ้ยแป๊บนึงอาจจะเป็น
thermal มา
ห้องน้ำ
โอ้ย อี เอ็ม เอฟห้าอี
เออห้องน้ำห้องน้ำ
เอ็ม เอฟ ห้า อี เอ็ม เอฟห้า
Korea Hall
อ่าโดนเคลมเลยโดนเคลม
เออ
เคลมเลยไปดีกว่าแบนชี
แย่งกันเคลม
ห้องน้ำใช่ไหมห้องน้ำ
นะคะเจอแบนชีอีกแล้วไปแล้ว
ห้องน้ำห้องน้ำที่นี่แหละ
น้ำเน่าน้ำเน่าถ่ายรูปน้ำเน่าถ่ายรูปกระดูก
เออถ่ายเลยถ่ายเลยนี่มีอุณหภูมิวัดอยู่ เก้าองศา
เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวไปหยิบกล้องมาก่อน
ได้ได้ได้โอ้ไหนแม่จอแตกงี้เลยเลยเนี่ย
มีดอท
เนี่ย
ฮอ
เฮ้ยว้ายอีกแล้วเหรอไม่เอาอยู่นู่น ถ่ายผีถ่ายติดไหมอะ
ลองลองลองขังผีไว้ในห้องก่อน
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดเหรอ ขออีกรอบ
ติดละ ถ่ายแล้ว
โอเค เอา
ผมถ่ายไปแล้ว
มันเหยียบเกลือไปแล้ว
ผีเป่า
เออวิเชียรนะ วิเชียรโดนขังอยู่ในห้องน้ำ
เออผีมันอยากคุยส่วนตัวดิ มีหลักฐานอะไรบ้าง
ไอเทียนมึงหันมาข้างหลังดิ
เอฟก็ดอท
แค่สองอย่างเหรอ
<laughs> เอาดิ
แล้วมันคือตัว
ไม่เอาอ่ะ
เราไปซ่อนแล้ว
อะไรอ่ะ
เรื่องหาที่ซ่อนก่อนเออเราเรายังไม่รู้เรายัง
บ๊ายบาย
เอ้ยวิเชียร
ข้างบนห้องนอนซ่อนไม่ได้นะ
ดูดูผีดูผี
ห้องนอนซ่อนไม่ได้
ดูผีก่อน
นี่เลย ห้องนี้แหละ ดีมากเลย
เข้าไปเข้าไปเข้าหมดยัง
อยู่ใน เล่นกล่องดนตรีเลย
โอนี้
อะไรเป็นโอนี้เหรอ
โอ้นี่เหรอ
ทำไมกูเสียง
กูคิดว่าเป็นโอนี้มันไม่ได้เร็วอ่ะกูเดินวนกับมันได้อ่ะ
มันดุใช่ไหม
โอ้กูว่าแล้วว่าเป็นโอนี้
<laughs> ว้าวโคตรเก่งเลย
เจอแท่นทำพิธี
อยู่ทางเดินเพื่อนๆอยู่นี่
วงเวทอยู่นี่นะ
ตรงเต็นท์น้ำเงินนี่
รับทราบ
นั่นน่ะ เดี๋ยวเราเอาดอทเอาเอ้ยมัน spirit box ปะ ตอบ
Spirit Box
ตอบตอบ spirit box
โอ้ยมึงเคลมขี้เคลมขี้เคลม
เอามึงไม่บอกกูอ่ะกูไม่รู้กูไม่ได้ยิน
บอกไปแล้วกดไปแล้ว
บอกเรากดวิทยุบอกเป็นชาติเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลย
อ้าวเป็นไอ้ขี้เคลมแล้วไอเทียเป็นไอ้ขี้เคลม
ไม่ไม่ไม่รู้
เฮ้ยอิติปิโสเมื่อกี้
นั่นแหละ อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยมีเพลงด้วยเหรอ
เพราะว่ากล้องตรงไอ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 โอ๊ย
โอ้นั่นไง
ตัว
Yeah, that's right.
มันมาดีกว่า
Good girl, good girl. Like that, yeah. เก่งมาก เลวี่
ถ่ายตรงนี้มันจะติดไหมอะ
จะเอ๋ วู้
เดี๋ยวแล้วหนึ่งคน
บ๊ายบาย <laughs> อุ้ยมีหน้าเบี้ยวด้วยเมื่อกี้
ได้รูปผีแล้ววิเชียรน่าจะถ่ายรูป
ไม่ไม่มาร์คถ่าย
กูถ่ายหรือไม่ใช่ถ่ายกูถ่ายไม่ใช่หรอไอ้เหี้ยมึงเคลมให้คนอื่นแล้วโอ้
<laughs>
โอ้บู
จริงๆกูถ่ายเอง
เอาไอ้เหี้ยเคลมเองแม่งเลย
ไอ้เหี้ย
แล้วทำไมหัวกูขาวอย่างเงี้ย อะไรกูอยากตายอะไรขี้เกียจเล่น กูอยากคุยกับผีอย่างเดียววันนี้
เอ้า
ยังไงมาแล้ว ไอ้เต้าเรียกมาก็มาเลย ตอนแรกหัวยังโล้นอยู่เลยทำไมตอนนี้ผมงอกวะเนี่ย อ๋อหรือหัวกูขาวเพราะมึงเอาผมกูไปเงี้ยเหรอมันรอดเหรอวะอย่างนั้นอ่ะเหี้ยโคตรโกงเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
มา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 ออกมามา
แฟนทอมดิ ไม่จะเป็นตัวอะไรอีกอะ
สรุปตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีใครเชื่อกูเลยกูไม่บอกละ
ตัวอะไร
เป็นกระท่อม
กระท่อมอ๋อแฟนทอมเหรอ
แล้วทำไมถึงเป็น phantom มา
ไม่ไม่
กระพริบ
มึงดูรูปผี
ถ่ายไม่ติดเหรอ
มึงดูรูปผีมึงเห็นมันไหม
ไหนวะ
เอ้ามึงถ่ายไม่โดนหรือเปล่า
แล้วมันขึ้นรูปผีไหม
เราเราเชื่อมาร์กโดยไม่เคยปฏิเสธ
เออว่ะกูว่าตัวนี้เป็น phantom
โอเคแฟนทอม
เราเราเชื่อโดยไม่เคยลังเลสงสัยในตัว
กูรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้เป็น phantom
แต่กูเห็นเป็นตัว
มาร์กอยู่แล้ว
อ่ะไป
เลยนะ
เออแน่นอนไปเลย
เพราะมาร์กแบบโคตรจะ
let's
อ๋อแต่เวลาถ่าย
จีเนียส
go
รูปมันน่าจะไม่เห็นมั้ง
เอ้ย หล่อเลยปะล่ะ
มึงพูดดิไอเทียนมึงพูดเลย
ไหม
มึงพูดว่าผลงานกูเอง
ฮัลโหลไอ้แมว
เออผลงานกูเองละ
ว่าไง
สวัสดีครับ
เลยอ้าว ยู วี มีอันเดียวอ่ะ
อู้แคมป์ใหม่
ก็มีอันเดียวไอ้ประหยัดงบ
อันนี้แคมป์
ไม่ได้ออกตังค์แล้วอย่าบ่น
แคมป์ลาสโลหรือเปล่าเนี่ย
เราออกเว้ย
เจอกระโหลกจ้า
เราคิดว่าตัวนี้เป็น ฉีดเพื่อน
กะโหลกอยู่ตรงแถวถังขยะ
ยังไงมันสิ่งกูพิจารณาเนี่ยมันจำเอาไว้
ถ่ายรูปให้หน่อย
ฉีดเลยฉีดเลย
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนเย็น คือด่านนี้ไม่รู้เลยนะว่าฟิวอยู่ไหนอะไม่เคยเล่น
เนี่ยเนี่ยหัวกะโหลก
หัวกะโหลก
ฮัลโหล
เออผมไม่ได้พกกล้องมาดิ
มีใครมีกล้องปะ
จะเอามาถ่ายกัน
ไม่
What the fuck เดี๋ยว เราไม่เอาไปถ่ายรูปจริงเหรอ เดี๋ยวกูไปหยิบเองก็ได้
ทาเรียนสาบด้วยเหรอทา ทาเทียนสาบ
คริสโตเฟอร์ อยู่ว่าฮัลโหล
มีห้องดูดาว
เลเวลอี เอ็ม เอฟ ไม่ขึ้นเลยเว้ยคริสโตเฟอร์ มึงมึงตายถาวรหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
ห้องน้ำอ่ะเราว่าอุณหภูมิอ่ะมันแปลกๆเว้ยไอ้ตรงห้องน้ำข้างหลัง
เฮ้ยนี่ไง คริสโตเฟอร์
ที่อื่นมันสิบแปดสิบเก้าเราวัดตรงนั้นได้สิบหก
เมื่อกี้ขึ้นแถวนี้เอาไปเชีย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันชี้ในเนี่ยคริสโตเฟอร์
เออ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้
เพี้ยนเจอเนี่ย อี เอ็ม เอฟ ขึ้นอะ
สองสองขึ้นสองเลย
ตรงไหนครับ
เนี่ยแถวกองไฟแหละคริสโตเฟอร์
อยู่ในเอ่อ
show yourself
กองไฟแคมป์อ่ะ
เฮ้ย Spirit Box
เอ้ย Spirit Box
ตอบ
โยนไว้ตรงแคมป์ครับ
ดีเกนนี่คือตัวเฮียแล้วเนี่ยดีโอเกน
เจอเจนคือวิ่งเร็ววิ่งเร็วแต่เอ้ยวิ่งช้ามากแต่หลบแต่ว่าแต่ว่าจะหลบไม่ได้
ตรงหน้าบ้านอ่ะ
ก็คือมันตามสุดซอยเลยว่างั้น
จะวิ่งเร็วก่อน เออเออมันจะมันจะไม่สามารถหลบได้แต่มันจะค่อยๆตามเราเพียงช้าๆ
เชี่ยน่ากลัวจังวะวิไฟดับหมดแล้ว
ไม่มันเป็นผีที่แต่ กระจอกมาก
ให้ ให้ผีเป่าเทียนกับเอ้ยไม่ใช่ผีเป่าเทียน
พี่โพพี่โพพี่โพ ถ่ายรูปได้ไหม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างในข้างในกูไม่มีรูป
ถ่ายภาพผีกับ
กูไม่เห็นเลย
ไม่มีกล้องอยู่ในเต็นท์ถ่ายในเต็นท์เลยละถ่ายในเต็นท์ถ่ายในเต็นท์ไปเลยมันเป็น
กับ อะไรวะ
เห็นแต่เงาเห็นแต่เงาถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เงา
ได้แล้ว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 
ได้แล้ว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 
โอเคโอเค เอ้ยโอ้ตกใจนึกว่าผีเล่นกีตาร์ไอ้ปะ ไอสัตว์คราวนี้ไม่ใช่ไอเทียนอันนี้มันผีดีดกีตาร์ของจริงเลยนี่หว่า ถ่ายแม่งเลยไอ้สัตว์ดักทางกูอีก
เขียนวิเชียนออกมาได้เลยออกมาได้เลยผีเป็นดีโอเจน
ออกอะไรมันดักกูอยู่เนี่ยไปยัง
ไปแล้วมันไป
โอเค ที่มันดักทางออกด้วย <laughs> ถ่ายรูปแม่งเลย
ผีแม่งเอาไว้สัตว์
ไปกลับบ้านคืออะไรนะ
พวกกูแบบโยกเอวอะ
ดิโอเจนเหรอ
ไปไปดีโอเจน
เออผีมันเป็นดีดีโอเจน
ดิโอเจนโอเค
ดีโอเจนคือมันจะวิ่งความเร็วปกติแต่
พี่เชนตัวตัว
อ่าฮะ
พอมาใกล้เรามันจะ slow
อ่า
พี่เชนตัวนั้นเมื่อกี้วิเชนไม่ต้องกลัวเลยมันเป็นผีที่กระจอกที่สุดเท่าที่แม่จะกระจอกได้ละในหมู่
อืมโอเคโอเคนี่ไม่เคยเจอเลย
ทั้งหมด
ปลอดภัยไว้ก่อนเดี๋ยวของตก
มึงโดนพวกกูแบบโยกเอวหลบอะไอเทียน
<laughs> โยกเอวไหนโยกดิ
เออ
โยกเอวซ้ายโยกเอวขวา
ไอ้เทียนในกล่องนี่คืออะไรอะ
อาจจะเป็นอาจจะมาในแพทหน้าเปิดออกมาแล้วมีลูกซองอยู่
เฮ้ยเอาดิ
เอาไปยิงผี
อืม
แจ๋วเลยเงี้ยเหี้ยแบบ
ไอ้ฮะมันอาจจะเป็นพื้นที่แบบ
อุ้ยเราเวลต่าง
เขาวางไว้เพื่อแพทหน้าไง
แบบกระสุนต้องมนปะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเทียนมึงอยู่ตรงนี้หน้ามึงขาวโจ๊ะน่ากลัวมากเลยอะแล้วตามึงดำด้วย
เออตามึงก็เหมือนกันอะ
เออ
เออมันเหมือนผีเลยอะ
เออว่ะเทียบหรือจริงๆแล้วเราตายไปแล้วว่ะ
ตาไม่ ตาแข็ง
เออเราอาจจะเป็นไอ้นี่ไงลูกครึ่งลูกครึ่ง
คุณ เทียนมึงดูมึงดูกูได้สิ่งนี้มาแล้วไม่ต้องเอาไฟฉายแล้ว
เมแกน
เฮ้ย
โรดัส โรดัส
เชี่ยเออเชี่ยมึงดูไอ้มาร์คมันกดหมวกใหม่
เยี่ยยังกันหน่วยสวัสด อันนี้ว่า อะไรวะ
เนี่ยมันคือ หมวกอะเนี่ย
Sniper Elite อันนี้คืออะไร Night Vision เหรอใช่ไง
กดทีค้างเออ
เยี่ย bro ของโคตรดี
bro
อย่างดีเลย ก็คือใช้แทนไฟฉายเลยใช่ปะ
ใช่ไม่ต้องใช้แล้วไฟฉาย
งั้นเดี๋ยวนี้หยิบ
ของชนชั้นต่ำ
อู้มุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไอ้นี่ไงกระดูก ฟันกราม
ขับรถกลับบ้าน
แชะ ได้ยังวะ
อ๋อ
ฮัลโหล
กระดูกเหรอ
เฮีย
ได้แล้วได้แล้วสามดาวเก็บมานะ
ฮัลโหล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 
เก็บเก็บอะไรถ้าเก็บอะไร
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ทำไมเก็บไม่ได้วะ
แอบเสียงนะพี่ฮัลโหล
อู้เอาออกมองไม่เห็นเลย
ไม่ไม่ตอบ
ชิบหายตาจะบอดเอ้ยนี่ไงรอยนิ้วมือ ถ่ายเลย
มันมัน
เอาเกลือ
มันล้างอะไรไปเชียน
อ้าวเชีย วิ freezing freezing ปะเนี่ย
ปาดหน้าเลย
เมแกน
มันทำไมนะมันเกิดอะไรขึ้นในมาร์คแล้ว DOTS อ่ะ
เออ DOTS ยังไม่มีใครเอามาเลย
เอา DOTS เข้ามาแปะนะ
เมแกน can you talk to us scary เมแกน
ตอนนี้หลักฐานเราเจออะไรแล้วบ้าง
เอ่อ ไม่เจอเลย
หัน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 
โอเคกูเจอกูเจอเป็นตัวเลยแหละ ไอสัตว์สัญญาณมันทะลุพื้นถ้าพิมพ์ไปบอกมันก็ไม่หนุกอะต้องต้องให้เขาเจอเองเว้ย อืม ไม่งั้นเราจะมาล่าผีทำไมเนาะ กูน่าจะถ่ายรูปเมื่อกี้ลั่นช็อตไม่ทัน เซ็งว่ะ
หลักฐานเราหาหลักฐานมันครบแล้วเหรอหาหลักฐานก่อนเปล่า
เอามันต้องของในบ้าน
ฟางอนไปแล้วอ่ะ เราหนีเราหนีผีอยู่แล้วเราไม่เปิดไมค์ไม่ได้อ่ะ
ผีมันอยู่ข้างล่าง มันปีนขึ้นมาจากข้างล่าง
มาชุบ โอ้
เอ้าชิบหายแล้วมาร์คชุบกูแล้วมาร์คก็ตาย โหแล้วท่าตาย ท่าตายนี้กูจะจดจำ ขอบคุณมากมาร์คประเด็นผีมันออกมาจากไอเนี่ยผีมันออกมาจากบันไดข้างล่างอ่ะ มันอยู่ชั้นใต้ดินเว้ย ลาลาลา
ผีออก
ลาก่อนแล้ว เอื้อ เชี่ยโดนเป็นขบวนเลยเหรอ แม่งเอ้ยแม่งดุจังวะตัวนี้
เออ
<laughs> หวัดดี
เออ
หวัดดีเพื่อน
เออกูอุตส่าห์ชุบมาชุบเปลืองเลย
เออ ชุบมา
มันชุบไม่ได้มันกูขอชุบไปแล้วไอ้เหี้ยนมันชุบไม่ได้
เอานึกว่าชุบแล้วชุบได้อีก
ไม่ได้มันต้องแลกเปลี่ยนไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
ผีอยู่บ้านแล้ว
ต้องต้องแค่เข้าไป ฮัลโหลฮัลโหล
แค่เดินแค่เดินเข้าไปก็รู้เรื่องเพียงแค่ก้าวมาก้าวเดียวเท่านั้นนะ เออเข้าไปเข้าไป ไม่มีหรอกผีอะไรไร้สาระ
เก่งบ่ แกล้งกันบ่นี่
ว่าจะไปแกล้งทำไมวะ
แกล้งอะ
เออว่าจะไปแกล้งทำไมวะ
ลงมันเสี่ยงเกินไป ไม่ไหวแล้ว
เขาไม่ได้ยินเราหรอก
โอ้โห
ข้าหมกตู้อะเคยเห็นปะ เนี่ยผีมันอยู่ข้างล่างเลยเว้ยแค่กูก้าวลงไปแค่เนี้ย รู้เรื่องเลย
แล้วทำไง
เอ้าไปไปล็อกแล้วเรียบร้อย
ก็เธอไง
นี่อ่ะเห็นปะเอ้าเดี๋ยวนี้ไม่คานแล้วเดี๋ยวนี้เดินแล้ว
เฮ้ย
อ๋อโดน เอ้าเฮ้ยเอ้าอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยรอดรอดมันใช้ smudge stick ไง
อ๋อ
พี่เชนเป่าเป็นหางตูไป
ตัวอะไรนะ
หางตูอยู่ตรงกลาง
ฮังตูฮันตูเหรอ
คิดว่า
ได้ได้รับทราบ ได้เทียนอยู่ปะเนี่ย
ไม่รู้อะเดาไอเทียไม่อยู่
เทียนเดากันว่าฮันตูนะ
มันกลัว
เทียนกลัวตาแข็งไปเลย สงสัยง่วงนอน
ไม่หาตูก็ทวินไม่ก็มีมิกอะเพราะมีมิกมันเป็นตัวอะไรก็ได้อะ
เอออาจจะเป็น
ตัวทวิน
Mimic ก็ได้นะมึงเจอบ่อยด้วย
แต่ ghost orb ไม่เห็นนะเว้ย
อ่ะก็ฟานตูกับทวินเนี่ยกูคิด
ก็ดูในกล้อง ghost orb
กูคิดไม่ออกอะ
เออโอ้ยฮันตูจริงด้วย เชี่ยเชี่ย
ราชานักหาผีไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
สมแล้วกับเป็นผู้อาวุโส เชี่ย
มึงชื่นชมกูเลย
แล้วพี่ไม่
ทำไมถึงคิดว่าเป็นฮานตูวะ
เจีย
เออทำไมมึงถึงเป็นฮันตูวะ
ไอ้ครับเพราะว่ากูตายแล้วกูก็เลยเดินตามผีทำไมกูเดินปกติมันเร็วกว่าผีกูเลยคิดไม่
อ๋
อ๋อ
ทวินที่มันช้ากว่าเรา
อ ตรงนี้ตรงนี้
แล้วใครแม่งกดเป็นโนใส่
เอา
หรือมันคือข้างบนวะลูกศรเนี่ย
แต่เป็นผีบ้านอาซายอ่ะ
เนี่ยเจอ เอ็ม เอฟ ห้า
อี เอฟ ห้า อี เอฟ ห้า เนี่ยเนี่ยมาร์คดูดิ
ห้าแถวนี้ละ
เฮ้ยมีวง summon เพื่อนเพื่อนถ่ายรูปหน่อย summon ใต้ดิน
เนี่ยอยู่แถวนี้เอ้ยสปิริตตอบ
อ้าวตอบด้วย
หูเร็วจังวะ อี เอฟห้า Spirit Box
โอ้เร็วมากเร็วมาก speedrun
เหลือ Spirit Wraith แล้วก็ The Twin
มีวงเวทครับ
ยุงเวทเนาะโอเคจัดไป เดี๋ยวนะกูหยิบเฮียอะไรมาบ้างเนี่ย Spirit Box
summon เลย summon เลย
อยู่อยู่ใต้อยู่
เดี๋ยวขอเอา Spirit Box ไปเก็บเก็บ
summon summon เลย summon
เอา Spirit Box ไปเก็บแป๊บ ไม่ <coughs> มีอะไรเลยห้องเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวไปหา
เหยียบปะ
เหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
ขนมก่อน
เหยียบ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 
วงเวทถ่ายไปยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว
โอเคโอเค
ในห้องซักรีดว่ะห้องซักรีดห้องซักรีดอยู่ในห้องซักรีด
ห้องนี้เหรอ ตอบ Spirit Box อีกแล้ว
ใช่ ฮะมันตอบ Spirit Box เหรอ
ใช่เมื่อกี้มันตอบไปแล้วนี่
อ้าวอ้าวก็แปลว่าหลักฐานครบแล้วเหรอ
มันมีแค่สองอันเองนะ
ครบแล้ว
Box
มันเหลือมันเหลือสามตัวเนี่ย
หรือว่ามีแต่ อี เอ็ม เอฟ ห้า
ไม่มี Spirit Box ด้วย
เปตัดทิ้งไป
มันมีอะไรบ้างเนี่ยสรุป
เดี๋ยวนะ
อะไร
เชียนบอก อี เอ็ม เอฟ ห้าตรงนี้ใช่ปะแล้ว
ใช่
เมื่อไม่นานมานี้น้องก็บอกว่าได้ยินเสียงเปียโนข้างในเวลาใกล้เคียงกันปะ
ไม่แน่ใจฮะ
กูเดาว่าเป็น The Twins ไว้ก่อน The Twins มันจะ
มันเดินเล่นได้เหรอ
มันจะมีผีมันจะเป็นผีจะ interact แบบมันจะมีสองสองวิญญาณเว้ยแบบวิญญาณหนึ่ง interact ตรงนี้อีกวิญญาณหนึ่ง interact
โอ้ฝาแฝดมันแยกกัน
มันจะมาตัวเดียว
อ๋อเออเป็นไปได้เป็นไปได้
คิดว่า Twin เหรอ
เมื่อกี้ได้หลักฐานอะไรบ้างนะเราไม่รู้เรื่อง
เออเพราะว่า
อะไรอ่ะ
ก็คือตอนวิเชียนเข้าบ้านมาวิเชียนบอก อี เอ็ม เอฟ ห้า
ใช่ใช่ตรงนี้เลย
ข้าวเลยแล้วตองก็บอกว่าแล้วผ่านไปไม่ได้ไม่นานอ่ะเฮ้ยมัน show yourself ถ่ายรูป
โอ้โหไม่ทันไม่ทันเมื่อกี้มันโผล่มาแป๊บเดียว
เมื่อกี้
Show yourself
เดินไปชนพอดีเดินไปชนพอดีไม่เป็นไร
Show yourself
ตองตองได้ยินเสียงเปียโนพร้อมกับที่วิเชียนได้
Can I take some picture please
เพราะว่ามันมันต้องมีสองตัวถูกปะ
เปียโนตอนนั้นยังไม่มีใครเข้าบ้านเลยไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่น่าจะใช่มั้งไม่รู้ดิ
คือเราเข้าบ้านไปมันก็กดเปียโนใส่
น่าจะใกล้ๆกันแหละ แล้ว The Twins มีอย่างอื่นให้สังเกตอีกปะ
เออมีแฝดพี่แฝดน้องตัวหนึ่งวิ่งเร็วตัวหนึ่งวิ่งช้า
คือมันจะโผล่มาเป็นแฝดเลยเหรอ
ไม่โผล่มาเอ่อ random
ก็คือถ้ามันช้าสลับเร็วก็คือ
ถ้าเป็นแฝดเร็วก็จะเร็วขึ้นนิดนึงสิบเปอร์เซ็นต์กว่าผีปกติถ้าช้าก็ช้าลงสิบเปอร์เซ็นต์จากผีปกติ
แต่เมื่อกี้แม่งโผล่มายืนนิ่งอย่างเดียวเลยเดอนน่าคาเร Can I take your picture
เอามาวางตรงแถวโต๊ะโต๊ะข้าวน่าจะไอ้นี่กว่าวะ
ไหนวะ
ผีได้เหรอหรือหรือโผล่
ล็อกล็อก
ไอสัตว์ไม่เห็นตัวกูขอ กูบอกว่า show yourself ไอสัตว์
กดเปียโน
ขยันกดเปียโนมึงอยู่แถวนี้เนี่ย show yourself เอางี้มึงจะให้กูจ่ายค่าตัวเท่าไหร่สามพันไหมสี่พันหนึ่งหมื่นดอนน่าคาเรอุ้ยตอบ Spirit Box อีกแล้ว
มัน interact spirit box ไว้ปะ
ตกใจนึกว่ามาร์คเป็นผีเมื่อกี้
Show yourself
เอาเทียนอีกอันไปวางข้างในไหมหรือว่าล่าละไอ้ไม่ล่าไม่ล่าเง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 าถ่ายรูปก่อน
ไหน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 เงา
ไม่ได้
อยู่ไหนวะ
ถ่ายแล้ว
เงามันอยู่ปลายทางตรง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วนะโอเคโอเค
ถ่ายแล้ว
โอเคโอเค
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เนี่ยกูมองไม่เห็นเลยอ่ะใน ใน night vision ก็ไม่เห็น เมื่อกี้มืดตึบเลย
มันโยนชามตรงนี้เมื่อกี้มันโยนชามตรงนี้
Twin ปะเนี่ย
เนี่ยโยนชามตรงเนี้ย เฮ้ยล่าล่าอันนี้ล่า ก็ไม่ล่าดีกว่า
ไม่ไม่
ไม่ล่าหลอกหลอก
smudge ไปแล้วเดี๋ยวรอว่ามันจะล่าอีกทีตอนไหนกูเปิดแอปจับ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้มันเปิดโคมไฟป่ะสีแดงๆ
เออเป็น Twin Twin ไป
Twin เหรอ
ทำไมอ่ะ
กูใช้แอปจับเวลาไงมัน
โอ้จับเวลาเอาเลยเหรอ
มันล่าแหละ
สมก็เป็นมือโปรจริง
ๆบอกแล้วมัน
กูไม่รู้
ที่อ่ะ
กูกูไม่รู้ว่ามันนับตอนแบบทันมันหมดหรือว่ามันนับตอนที่ว่าเรา smudge stick อันเนี้ย
แต่มันก็มีหลายครั้งที่มันมา The Twin
Twin Twin
มันก็มีหลายครั้งที่มันมาพร้อมกันเหมือนกันนะนี่ไงขึ้น achievement อย่างนี้ The Twin ชัวชัว
เฮ้ยแอปจับเวลาได้ผลด้วยว่ะ
แจ๋ว
ไอ้เหี้ยถ้ามึงฟังกูแต่แรกอะจบด่านไปนานแล้วไม่อยากจะโม้
ไม่แต่มันไม่มั่นใจไงมัน
เหี้ยก็เอาชัวร์ก่อน
เออเอาชัวร์เอาชัวร์
เออแล้วเราตายไหมเราตายไหม
เออน่าเออ
ตายไหม
เรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดีปะ ด่านนี้ไม่เคยเล่นเลย เฮ้ยจัสตินบาร์เบอร์ <laughs> จัสตินบาร์เบอร์ เอ่อ are you have a store or something? Are you cut your hair? Justin Barber Are you blind? ตัดผมนานไหมจัสตินหมูหลายชั้นยังวะจัสตินบาร์เบอร์ อุ๊ยตกใจหมดไอ้สัส มีนกแก้วด้วยเหรอ
มีฉลามด้วย
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้กดที่ขวา
ไว้ล่อเหรอ
Demon
ไม่ของเล่น
<laughs> น่ารักจัง อุ๊ย
ใช่มาตายแล้วเป็น demon แน่นอน
ตายก็เฮ
ตายแล้วด้วยเหรอ
หมายังอยู่อยากได้ฉลามวะจัสติน Are you know your name? Did you know your name, bro? Your name your name?
ห้องไหวห้อง
Justin Barber
ขอ
จกแตกไม่น่านับหรอกมั้ง จัสติน ไม่มีสัญญาณเลยอะมาร์ค จัสติน
ไม่ใช่ว่าเขาเจอห้องผีกันแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
ยู วี มาส่อง
เฮีย น่ารักจังอะ
ไม่ทันแล้วมั้ง
ตึงตึง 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 ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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  เทียนกูเอาฉลามตัวนี้กลับบ้านได้ปะ ไม่มีอะไรมั้ง ผมอยากเอาตัวนี้ครับ อยากเอาตัวนี้กลับบ้าน เนี่ยนกแก้วเรียกแล้วเนี่ยจัสตินบาร์เบอร์ มึงเป็นผีอะไรเนี่ยเฮ้ย
หรือว่า
ซิน
ผีเร็วมากผีเร็วมาก
จริงเร็วจริงไอ้เหี้ย เอื้อ โอ้โห
เร็วมาก
กล้องวิดีโอมองไม่เห็นเลยเลยเพื่อนๆย้ายตำแหน่งหน่อย
เอา <laughs> สวัสดีเพื่อน เหี้ย มันจะโผล่ก็โผล่มาไอ้สัส
มันสูงเกินมันสูงเกิน
เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ยเหี้ยมันล่ามันล่าทีเลยทีนี้
ก็ผีตัวนี้อาจจะเป็น ผีที่ความเร็วปกติ ไม่น่าเป็น
แต่เมื่อกี้เราหนีไม่ทันนะ
ไม่น่าเป็นหานตู เราหนีไม่ทันเพราะว่า ผียิ่งเห็นเรานานมันจะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ
โหรอทุก
มันอาจจะเห็นเรานานแล้ว
ทุกตัวเลยเหรอ
เมื่อกี้ตอนมันหันกูลอง ทุกตัวเลยอันนี้เป็น passive ของผีทุกตัวก็คือยิ่งเห็นเรานานมันจะยิ่งวิ่งเร็ว
โอ้โห เมื่อกี้มันทำไมล่ะ
แต่ถ้าเมื่อเมื่อกี้ตอนกูดูตอนมันเริ่มหันมันอยู่ในห้องอะ
อือหือ
ห้องมันเย็นแต่มันวิ่งไม่เร็วเพราะฉะนั้นไม่ไม่ใช่ฮานตู
โอ้
มันเดินด้วยความเร็วปกติ
แล้วคิดว่าเป็นตัวอะไร
คือที่กูคิดอาจจะเป็นแบนชีเพราะว่าเมื่อกี้ มึงวิ่ง เอ่อมึงอยู่หลังกูใช่ป่ะ
เหรอ
เอ้ย
กูอยู่หน้ามึงนะ
คือ กูอะอยู่ใกล้กว่าผี
อ่าแต่มันมาหากูใช่ไหม
เหรอวะ ใช่แต่มันไปหามึงเพราะฉะนั้นมันอาจจะเล็งเป้าหมายเป็นมึง
ใช่กู กูนำมึงตอนนั้น ใช่ใช่อาจจะเจาะจง
ใช่ไหมมึงวิ่งมึงวิ่งนำกู
ใช่กูนำมึง
กูวิ่งฉีกออกขวา
กูลงบันไดไปแล้วอ่ะแต่มึงฉีกออกไป
แต่ผีไม่สนใจกู
ใช่
ผีไม่ได้สนใจคนใกล้กว่าผีไปสนใจมึงก็อาจจะเป็น มึงที่โดนแบนชีหมายหัวไว้
ไม่แปลกใจหรอกกูพูดชื่อมันตั้งแต่เข้าบ้านไปแล้ว
คือถ้าเป็นแบนชีอ่ะต่อให้มันหันอ่ะคนที่ไม่ใช่เป้าหมายวิ่งสวนผีมันก็ไม่ฆ่าเว้ย
ไม่สนใช่ไหมไอ้เหี้ยโถ
มาไม่สน
แม่งเล็งกูตั้งแต่หน้าบ้านเลยมั้งเนี่ย ยู วี ก็มีแบนชี
ไม่ใช่แบนชีแน่นอน
ถ้าดอทขึ้นในกล้องก็อาจจะ
ไม่ใช่แบนชีแน่นอน
เดมอนปะ
เป็นโกเลียวเออ demon ตัดทิ้งไปเลย demon แม่งหักคอเราไปตั้งนานละ
Mimic ตัดไปเลย
อืม
มันหันละ
ไม่เราเราไม่ใช่เราตายแล้ว
หันละ ไม่กูเดินมาดูประตูเฉยๆไงว่ามันในนี่หรือเปล่า
อ๋อ เอ้ยแต่
เอ้ยเสียงตีนเบา
แสดงว่า ไม่ ไม่มีเสียงเลยเฮ้ยมีอยู่นี่
เท้ามันค่อนข้างเบาเลยอะ
แต่ก็ปกไอ้ยมันโยนของด้วยนะ
ไม่อยู่ใกล้ ของมัน จะกระจายหนักกว่านี้อีกเว้ยถ้าเป็นไอ้เนี่ย
เออแต่มันโอเคแต่เสียงเบาอยู่นะเท้า
ตัดทิ้งตัด ตัดโปรโตไกด์ เทียบเบาปะวะกูเริ่มสงสัยแล้ว
เออพอมันขึ้นบันไดมันไม่เบานะเว้ย
มีหลักฐานอะไรบ้างอะตอง
เสียงของดัง
เออหาอะไรไม่เจอเลยยกเว้น ยู วี
แต่คิดว่าเป็นโฟโต้
ไอ้เหี้ยกูสองจิตสองใจอะไมลิงไม่ก็ไอ้เนี่ยไมลิงไม่ก็แบนชีว่ะ
มั่นใจไปเลยเอาอะไรดิ
อ่ะกูแบนชีแล้วครับ
ไปลิ
อ่ากูแบนชีด้วยไม่ถูกไอ้เหี้ย โกโยคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โดนหลอกเลย
ไอ้เหี้ย
โอเลียว
คุณจะมาปิดประตู
มันมีดอท
ไอ้เหี้ยไม่เห็นมี dot เลยวะ
เออ
dot โผล่เฉพาะในกล้องกู
เออมันต้องมีดอท
Here, here.
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
Do do you like him? Do you like him?
ติดลบดีเฮ้ย เฮ้ยติดลบ
ตอนนี้
เนี่ยมี freezing แค่เนี้ยที่เหลือยังไม่รู้
เวลา
กูเป็นแค่ทางผ่านผีอะเนี่ย <laughs> มันไม่ได้อยู่ในห้องนี่หวะ ตัวม้วนเลย เดี๋ยวใครเจอก็เอากล้องมาถ่ายกูด้วยแล้วกัน
วูเววูเวอะไรของมันอยู่อะ
คิดว่าไงครับคุณเทียน
ผีมันบ่นเก่ง
คุณเทียนเป็นใบ้เหรอครับ
อ้าวเฮียลืมเปิดไมค์ล่าสุด interact อยู่ในห้องแต่อยู่ๆไปโผล่หันตรงในห้องน้ำเฉยมึงคิดว่าไงอะ
ใช่ไหม
The Twins เหรอทั้ง
กูว่าทวินเพราะว่าเทียนดับตั้งหลายครั้งแล้วมันก็ไม่ล่าแล้วที
เออ
โอ้เป็น The Twins ที่แก่จัด
อ่ะแล้ววิเชียนอ่ะไม่บอกวิเชียนก่อนนะ
ก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อวิเชียนทวินทวิน
เดอะทวี
อยู่ทางขวาล่างขวา บรรทัดที่สามจาก
โอ้วิเชียนก็อยู่บนรถกับเราเนี่ย
ถูกต้อง
เออ
สมแล้วที่เป็นเพื่อนกันสิบกว่าปี
ขวาล่างอ่ะดิ
ย่า The Twins จริงด้วย
ทำไมเรามันเก่งอย่างนี้วะไอ้เทียนมันเกิดอะไรขึ้นวะละ
เฮียสมแล้วที่รู้จักกันมาสิบกว่าปีมึงรู้ด้วยว่ากูอยู่ในรถ
ราชานะ
เออ
เฮียเอาวะ
ได้กลิ่นวิเชียรในรถอ่ะ
<laughs> ได้กลิ่นกลิ่นกูแรงขนาดนั้นเลย
กลิ่นศพ
กลิ่น <laughs> ง่วง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายเจอกัน